สวัสดีครับ วันนี้บริษัทพรเจริญช่างคิดครับกำลังทำรีวิวเครื่องหยอด ข้าวโพด4แถว2คู่นะครับร่องคู่ อันนี้ลูกค้าอยู่พัฒนานิคมนะครับจังหวัดลพบุรีเขาสั่งนะครับสำหรับรถไถเล็กนะครับ30แรงถึง50แรงนะครับไม่เกินตัวรุ่นนี้ครับน้ำหนักของตัวนี้585กิโลนะครับคาน3x3 นิ้วนะครับกระทู้จานรุ่นอิสระนะครับ เจาะรูประกอบร่องคู่นะครับ35แล้วก็75แล้วก็35เซนถังปุ๋ย ใบเดียวครับถังปุ๋ยออกมาเป็น4ท่อนะครับลดน้ำหนักปกติ4ถังมันใช้ถังปุ๋ย2ใบอันนี้ ถังปุ๋ยใช้ใบเดียวเผื่อ รถไถนะครับของลูกค้าจะยกไหวนะครับ ก็เป็น4ท่อถังปุ๋ยเกี่ยวปรับได้ครับ ล้อเหยียบ ตัวรุ่นใหม่นะครับหน้ายางกว้าง7นิ้วนะครับ พร้อมใบแซะครับเดี๋ยวเราจะไปดูใกล้ๆนะครับล้อเหยียบ ต้องดูด้านหลังนะครับ ล้อเหยียบอยู่นี่ครับตัวใหม่ครับหน้ายางมันก็จะกว้าง แล้วก็ ยางมันก็จะเรียบอันนี้เหมาะกับดินร่วนดินทรายนะครับ ถ้าดินเหนียวมันก็จะค่อนข้างมันจะติด รอยเหยียบรุ่นเก่าก็ติดแต่ตัวนี้มันก็จะติดมากกว่า รุ่นเก่านะครับ แต่ถ้าดินหมาดๆก็ตัวนี้มันจะดีกว่าถ้าเปรียบเทียบกับรุ่นเก่านะครับ ตัวนี้มันจะเหยียบข้างๆเม็ด เวลาเราเม็ดลงแล้วปุ๊บเหยียบข้างๆเม็ดข้าวโพดมันก็จะ รากข้าวโพดมันก็จะแข็งแรงตั้งแต่เกิดเลยนะครับเวลาเกิดมากระโพดมันก็จะเกิดตรงเป๊ะครับ แล้วก็โดนฝนโดนลมแรงๆรากข้าวโพดมันแน่น ข้าวโพดมันก็มีโอกาสลมมันน้อยนะครับ อันนี้มันข้อต่างกันรุ่นใหม่กับรุ่นเก่านะครับ ถังปุ๋ยบรรจุได้ประมาณ80กิโลนะครับกระสอบครึ่ง นะครับ ตอนนี้ลูกค้าตั้ง ให้ประกอบร่อง35เซนตัวนี้นะครับ ระยะระวัง แถว35แล้วก็75เซนแล้วก็35เซน ลูกค้าจะใช้ ขนาดนี้อย่างเดียวครับไม่ได้ขยับอีกแล้วครับคานก็ตัด ให้พอดีเลยนะครับ เห็นไหมครับไม่ได้เผื่อขยับ นะครับ อันนี้ประกอบไว้กระทู้จานก็เป็นรุ่นอิสระนะครับรุ่นใหม่ล่าสุด พร้อมหัวอัจจารบีพร้อมนะครับดูมีหัวอัจจารบีพร้อม อิสระก็อยู่ในแถว แล้วก็ระวังแถวก็ใช้โชคตัวนี้นะครับ อยู่ในแถวก็ใช้สปริงตัวนี้นะครับ ใบแซะทั้งหมด6ใบครับคู่หน้า คู่หลังก็คู่ ด้านในนะครับ เนี่ยครับมีคู่ใน ขาใบก็พร้อมนะครับล้อเหยียบพร้อมครับ แล้วก็มีขีดกลางร่องนะครับ อันนี้สำหรับเวลาเราจะวางระบบน้ำหยดนะครับ มันก็จะขีดให้เราเลยครับพื้นที่ พื้นมันก็จะเป็นไม่ใช่ปูนะครับเวลาเราจะวางเดินระบบน้ำหยดมันก็จะวางอยู่กลางร่องได้พอดีเป๊ะเลยนะครับ ล้อจักรล้อยางพร้อมบังโซ่ครับ บังโซ่ทำให้การหมุนของล้อจักรต่อเนื่องนะครับ มีเศษหญ้ามีเศษไม้มีอะไรกิ่งไม้มันจะไม่ เข้าไปในระบบโซ่นะครับล้อจักรหมุนต่อเนื่องเมล็ดก็ลงต่อเนื่องปุ๋ยก็ลงต่อเนื่องนะครับ ถังเมล็ดตัวใหม่ครับ มีเห็นกระจกนะครับเม็ดแล้วก็กระจกตัวดาวครับ ลูกค้าดูได้ตลอดนะครับ อันนี้อยู่จานที่ลูกค้าสั่งก็ เป็น28รูนะครับ28รู3หุ่น3หุ่นหลี3หุ่นครึ่งนะครับ จะเปิดถังปุ๋ยให้ดูนะครับถังปุ๋ยครับ จับน็อตหมดเลยครับ ไม่มีเชื่อม ระบบ ปุ๋ยด้านในนะครับมี ตะแกรงสแตนเลสครับมีก้อนปุ๋ยหรือมีหินอะไรบ้างมันจะไม่ทำ ลายกับลิ้นของอยู่ด้านในนะครับ อันนี้ก็มีกระจกเห็นปริมาณปุ๋ยนะครับใกล้หมดลูกค้าดูได้ตลอดฝาก็ฝาสไลด์ ล็อกก็ล็อกได้ง่ายครับ ถังปุ๋ยก็ปรับ ถังปุ๋ยเกี่ยวปรับได้ครับปริมาณปุ๋ยลูกค้าสามารถตั้ง ได้ง่ายๆเลยครับหมุนซ้ายหมุนขวาครับ เซนละประมาณ10กิโลต่อไร่นะครับถ้า2เซนก็20กิโล2เซนครึ่งก็25กิโลแล้วแต่ลูกค้านะครับอยากได้มากน้อย ขนาดไหนก็หมุนซ้ายหมุนขวาสามารถตั้งปริมาณปุ๋ยต่อไร่ได้ง่ายๆเลยนะครับแล้วก็ปุ๋ยที่เหลือ สามารถ เปิดลิ้นนี้ปุ๊บแล้วก็เก็บได้เลยนะครับไม่ต้องใช้มือควักหรือถ้วยควักออกนะครับ ถังปุ๋ยข้างบนก็เป็นสแตนเลสครับตัวนี้เป็นไฟเบอร์หมดโดนฝนโดนแดดกัน UV ให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับ มันจะไม่ กรอบ นะครับตัวนี้เป็นไฟเบอร์พลาสติกผสมมันเหนียวครับ กันสนิมได้ 100% แล้วก็ทุกชิ้นสามารถรื้อได้หมดนะครับ ลูกค้ารื้อที่บ้านหรือ เอามาซ่อมที่โรงงานได้ง่ายครับ เราจะเสียแค่ชิ้นตัวไหนที่มีปัญหาเราก็เปลี่ยนตัวนั้นแต่ถ้าถังปุ๋ยปกติ ต้องตัดทิ้งหมดครับอันนี้สามารถรื้อเป็นชิ้นๆๆนะครับเราก็เปลี่ยนได้ง่ายนะครับ จานแถมนะครับมีทั้งหมด4ไซส์ครับ3หุน3หุนหลี3หุนครึ่ง แล้วก็3หุน3หลีสเตอร์ก็แถม9 10อยู่กับเครื่อง11 12ระยะระหว่างต้นก็ถ้าสเตอร์ใหญ่มันก็จะถี่สเตอร์เล็กมันก็จะห่าง รูกับเมล็ดก็ลูกค้าต้องไล่ดูว่า เม็ดกำหนึ่งเอามาเทียบกับรูครับว่าลงตัวกับรูของเราไหม แล้วก็เลือกจานเอาว่าจะใช้3หุน3หุนหลี3หุนครึ่งครับลูกค้าสามารถเลือกได้อันนี้จะจานแถมให้หมดเลยนะครับ เนี่ยครับ ถ้าเราใช้สเตอร์ ตอนนี้ประกอบไว้10ฟัน จาน28รู3หุนครึ่งครับ ระยะระหว่างต้นมันก็จะได้22ถึง24เซนนะครับ ถ้าลูกค้าเปลี่ยนสเตอร์ใหญ่11จาน28รูก็20ถึง22เซน12ก็28ถึง20เซนยิ่งสเตอร์ใหญ่ระยะระหว่างต้นมันก็จะถี่ขึ้นเรื่อยๆครับ ตารางอันนี้ก็แปะไว้กับถังเมล็ดให้ลูกค้าแล้วครับลูกค้าก็ดูได้ว่า ส่วนใหญ่ถ้าจานถ้าหยอดคู่ส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะใช้28รูปกติเราแถม32รูนะครับ แต่ถ้าจะระบบคู่นะครับก็ลูกค้าใช้จาน28รู ปริมาณกิโลก็แล้วแต่เม็ดเบาเม็ดหนักนะครับ แล้วแต่ลูกค้าถ้าอยากให้ปริมาณกิโลน้อยลง ระยะระหว่างต้นก็ต้องห่าง นะครับอันนี้มันเปลี่ยนได้หลากหลายครับไม่มีปัญหา อยากได้ไร่ละ3โล3โลครึ่ง4โล4โลครึ่งมันสามารถ แต่งได้ครับเปลี่ยนจานให้จำนวนรูน้อยลง หรือเปลี่ยนสเตอร์ รูฟันน้อยลงมันก็มีวิธีการหลากหลายครับ คานตัวนี้เราใช้3คูณ3นิ้ว นะครับ หมูลากสำหรับรถไถเล็กอย่างเดียวเลยครับอันนี้ รุ่น ออกมาเป็นรุ่นมินินะครับมันสามารถใช้กับรถ36แรง32แรงถึง50แรงได้ครับ น้ำหนัก585กิโล เรื่องราคานะครับลูกค้าทักไปในเพจได้เลยนะครับ inbox ได้เลยเดี๋ยวจะแจ้งรายละเอียดราคา ใน inbox ให้นะครับ แล้วก็ถ้า ใครสนใจอยากได้ครับก็สั่งที่บริษัทได้เลยครับวิธีการสั่งง่ายๆครับลูกค้าสามารถเลือกระยะระหว่างร่องได้ อยากได้30 35 70 80ก็พูดง่ายๆระยะระหว่างร่องเนี่ยลูกค้าอยากได้เท่าไหร่ก็เอามานั่งคุยกันได้เดี๋ยวบริษัทก็จะ ออกแบบให้นะครับลูกค้าสามารถ เลือกระยะระหว่างร่องตามที่ลูกค้าต้องการตามสภาพดินของเรา เลือกได้ครับ อันนี้ทั่วๆไป35 70 75แล้วก็35ที่ลูกค้าใช้กันทั่วๆไปนะครับแต่บางจังหวัดก็ 35 เมตรหนึ่ง35ก็มีนะครับแล้วแต่นะครับรถไถด้วยแล้วก็สภาพดินของเราด้วยนะครับ ระบบน้ำหยดก็ฤดูแล้งนะครับก็ ช่วยได้เยอะครับผลผลิตก็ดีกว่าถ้าเราหยดร่องเดียวนะครับ อันนี้ลูกค้าจะใช้ระบบ น้ำหยดตลอดเลยทีนี้เขาก็ไม่ได้เผื่อไว้ขยับร่องเดียว แล้วก็มีอีกรุ่นหนึ่งที่สามารถขยับร่องเดียวได้ด้วยร่องคู่ได้ด้วยครับ อันนั้นก็ลูกค้าสั่งได้แต่อันนี้ลูกค้าจะไม่ใช้ร่องเดียวมันจะทำน้ำหยดตลอดเขาก็ ทำให้คานตัดสั้นไปเลยนะครับ ตัวเล็กกว่านี้ก็เป็น1คู่ครับ2แถว อันนี้2คู่4แถวแล้วก็มี3คู่6แถวก็มีนะครับ แต่ถ้า3คู่6แถวต้องใช้รถไถใหญ่แล้วครับ น้ำหนักอันนั้น800กว่าโลครับ ตัวนี้เหมาะกับรถ36แรง32แรง40-50แรงใช้ได้ครับ ดูรอบๆนะครับ ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับติดต่อที่ Facebook ของบริษัทพรเจริญช่างคิดได้หรือมาเที่ยวโรงงานนะครับโรงงานเราอยู่จังหวัดสระบุรี อำเภอพระพุทธบาทนะครับ หรือทักไปใน เนี่ยครับทักไปในเพจนี่ครับเครื่องหยอดข้าวพรเจริญช่างคิดพระพุทธบาท หรือ YouTube ครับพรเจริญช่างคิด TikTok พรเจริญช่างคิด ติดต่อได้นะครับแล้วแต่ลูกค้าสะดวกนะครับ สำหรับคลิปวันนี้เราขอจบแค่นี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ